จากเด็กวัดถึงรองผอ.ผมอยากเป็นทหารเช่นเดียวกับพ่อและตา พยายามสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารตั้งแต่มศสาม สี่ และห้า จนกระทั่งในปีที่มีการทุจริตในการสอบเข้า จึงมีการสอบใหม่ ผมไปสอบใหม่อีกครั้งผ่านข้อเขียนและยังสอบเข้าวิทยาลัยครูได้ด้วยจึงมีสองแห่งให้เลือก ในที่สุดแม่ผมเป็นผู้ตัดสินให้เรียนที่วิทยาลัยครูด้วยเหตุผลว่า ถ้าเรียนเตรียมทหารต้องไปเรียนถึงกรุงเทพมันไกลเมื่อจบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปบรรจุที่ไหน อันที่จริงแล้วแม่ก็คงเบื่อทหารกลัวว่าจะเหมือนตากับพ่อผมสิ้นเดือนได้แต่นับขวด ผมจึงตัดสินใจเรียนวิทยาลัยครูจึงเป็นครูมาจนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันเป็นรองผู้อำนวยการก็คงจะเกษียณที่นี่เป็นรองผู้อำนวยการแก่ๆก็พอแล้วเพราะจะว่าไปอยู่ไกลมันก็ลำบากเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายสูงมากมันสู้ไม่ไหวลูกก็ยังเล็กอยู่ขออยู่ใกล้ๆหลวงตาไม่ไปไหนหรอก ครอบครัวของผมไม่ร่ำรวยอะไรแต่ความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก อาจเป็นเพราะหลวงตาท่านเมตตาไว้วางใจแม่และพวกผมมากผมและครอบครัวไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ผมไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าทุกเช้ามีหน้าที่รับใช้หลวงตาท่าน เสร็จแล้วจึงค่อยไปทำงานตามปกติ ตอนบ่ายแม่ก็จะจ่ายตลาดเตรียมทำอาหารวันต่อไป พวกผมไม่ได้ประพฤติเสียหายอะไรมีความสุขดี